มาต่อกัน อ่านี่สีส้มนะเนี่ยอ่ะ จะยาวไปถึงรีสอร์ทหรือหน้ารีสอร์ทหรือเปล่า
ห้ามขาดนะครับห้ามขาดแล้วครับ
สติปัญญา
สีเขียวขาดนะครับ สีส้มขาดแล้วนะครับ
ขาดแล้วขาด ชูเยินดูชูเดินดูอย่าให้ขาด อย่าให้ขาด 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 เพื่อเพื่อชนะต้องทำทุกอย่าง
เวลาเล่นเกมนี้เลยพอเล่นเกมนี้เสร็จก็ต้องมานั่งใส่
อย่าให้ขาด อย่าให้ขาด
ยุ่งยากตอนใส่
เขาบอกว่าอย่าให้ขาด
เดี๋ยวก่อนรอ รอสู้ไม่ได้
นี่นี่นี่ระวังอย่าให้ขาด
สีส้มไปแล้วครับ สีส้มไปแล้วครับ โอ้โห
อย่าให้ขาด อย่าให้ขาด อย่าให้ขาด
นะออกประทุมไปแล้วครับ
หมดแล้ว ทับกันเขาบอกให้มันทับกัน ต้องขดไปหน่อยนึง
สองนาทีครับเหลือหนึ่งนาทีครับเหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาที
ไม่เกมสุดท้ายผมว่าใส่แน่เลยดูแล้ว
อย่าให้ขาด อย่าให้ขาดต้องให้ทับกัน
เก็บชีวิตรันทดว่ะ
ตอนเก็บแต่ลำบากตอนเก็บ
ไม่รู้ใครเป็นของใคร
อย่าให้ขาด
หมดแล้วอันนู้นหมดแล้ว
เอาหมดแล้วครับเอาสีสี
หมดยาง
สีส้มหมดแล้วครับสีส้มหมดแล้ว
นี่อีก
ผู้ชายถอดเสื้อ ผู้ชาย
อย่าให้ขาด
โอ้ยมันไม่ตรงอะมันโค้งมันก็เลยแบบนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าให้ขาด อย่าให้ขาด
เดี๋ยว
ให้ให้เกยกันให้เกยกัน
มีอะไรในเสื้ออีกเนี่ย
จริงจริงจริง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ไอออกมันนี่ก็เยอะไปหมด
จะวัดความยาวยังไงเนี่ย
ไม่ต้องวัดไงก็ใครยาวกว่ากัน
อันนี้มันโค้งไงอันนี้มันโค้ง